สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนบทเรียนเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วกันนะคะ นักเรียนดูนะคะ ปฏิบัติการสายลับจิ๋วเนี่ยเราได้เรียนมาแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ คลิปที่5ใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูก็ได้ ทบทวนบทเรียนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับการทำแบบฝึกหัดเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะคะ วันนี้เราจะมาลงในหนังสือทักษะภาษานะคะ เดี๋ยวคุณครูก็ได้สรุปเนื้อหาอีกครั้งหนึ่งเป็นการทบทวนนักเรียนไปในตัวนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะ ในเขตลานวัดที่สงบร่มรื่น เด็กๆทั้งชายและหญิงกลุ่มหนึ่งประมาณ10คน นั่งรวมกันบนพื้นหญ้า ต่างส่งเสียงพูดคุยกันจ๊อกแจ๊กจนกระทั่งมีเด็กชายและเด็กหญิงท่าทางเป็นหัวหน้าเดินเข้ามา ทุกคนทำความเคารพหัวหน้าหนุ่ย หัวหน้าเปีย ทั้งหมดยืนตรง คำนับหนึ่งครั้ง ก่อนจะแยกนั่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มมดแดงและกลุ่มมดดำ สวัสดี สมาชิกสายลับจิ๋วทุกคน หนูติ๊ดตี่ บ้านอยู่ท้ายซอยมาขอให้เราตามหาหมาลายจุด ผูกโบสีชมพู มันหายไปตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น ตอนนี้หนูติ๊ดตี่ร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้ว หัวหน้าหนุ่ยกล่าว ทุกคน ล้วนแต่แสดงความเห็นใจหนูติ๊ดตี่เสียงดังเซ็งแซ่ เอาละทุกคนแยกย้ายกันปฏิบัติงานได้ แล้วเรามาเจอกันหลังพระฉันเพล ฉันจะไปจับกลุ่มมดดำนะ ส่วนหัวหน้าหนุ่ยไปกับกลุ่มมดแดงดีไหม หัวหน้าเปียออกความเห็น สมาชิกกลุ่มมดแดงและกลุ่มมดดำแยกย้ายกันไปวางแผนปฏิบัติการ ค่ะ มาดูกลุ่มมดแดงกันนะคะ กลุ่มมดแดงร่วมกันวางแผนทำงาน ยกมือเพื่อขอแสดงความคิดเห็น ไม่ส่งเสียงดัง นิ่งฟังเมื่อคนอื่นพูด จดบันทึกข้อความสรุปข้อตกลง ทบทวนจนเข้าใจ แล้วสายลับตัวจิ๋วก็แยกย้ายกันไปเป็นคู่ๆ มาดูกลุ่มมดดำ ทุกคนล้วนมีท่าทางกระฉับกระเฉง กระตือรือร้นที่จะปฏิบัติงานได้ทันที ถ้าไม่ติดกติกาของสายลับที่ต้องวางแผนก่อน ทุกคนส่งเสียงดังกลบความคิดเห็นของคนอื่น ต่างคนต่างพูด บางคนก็พยักหน้าหรือส่ายหน้า โดยที่ไม่รู้ว่ารับหรือปฏิเสธ ความคิดเห็นของใคร ต่อจากนั้นสายลับกลุ่มนี้ต่างแยกย้ายกันไปเป็นกลุ่ม คู่และเดี่ยวแล้วแต่สมัครใจ กลุ่มไหนหนอจะปฏิบัติการได้สำเร็จ สายลับกลุ่มมดแดงคู่หนึ่งตรงไปบ้านน้าหวานคนสวย น้าหวานเป็นนักร้องที่ร้านอาหารมีชื่อ น้าหวาน กลับบ้านดึกมาก โดยมีน้าชัยสามีเป็นคนไปรับ บางทีน้าหวานอาจเห็นอะไรระหว่างทางตอนกลับบ้านก็ได้ สวัสดีครับน้าหวาน รบกวนน้าหวานหน่อยนะครับ เมื่อคืนตอนน้าหวานกลับบ้าน น้าหวานเห็นหมาจุดผูกโบสีชมพูบ้างหรือเปล่าครับ น้าหวานไม่เห็นหรอกนะ แต่น้าหวานได้ยินเสียงหมาร้อง แล้วมีคนกลุ่มหนึ่งมุงดูอะไรก็ไม่รู้ตรงแถวที่ทิ้งขยะโน่นแน่ ขอบคุณครับน้าหวาน สายลับมดแดงได้เรื่องขึ้นมาบ้างแล้ว เสียงเขย่าประตูรั้วและเสียงดังเอะอะทำให้ลุงใหญ่นักมายากล ซึ่งกำลังซ้อมรับและโยนลูกเหล็กสี่ลูกพร้อมๆกัน ตกใจหันมามองเสียง ลูกเหล็กเลยตกใส่เท้า โอ๊ย ลุงใหญ่ร้องลั่น มีอะไรกัน ลุงใหญ่เดินขโยกเขยกออกมาเปิดประตู ที่หน้าบ้านบอกด้วยความเจ็บปวด กลุ่มมดดำถามด้วยเสียงห้วนๆ ลุงลุง หมาจุดผูกโบสีชมพูบ้างไหม มันมาแถวบ้านลุงหรือเปล่า ไม่เห็นไม่รู้ ไปให้ไกลๆเลย เด็กพวกนี้ไม่มีมารยาท ลุงใหญ่ปิดประตูเสียงดังสนั่น สายลับกลุ่มมดดำอีกกลุ่มเร่งรีบจะเข้าไปหาข่าวในตลาด ต่างคนต่างแย่งเดินแซงกัน เพราะกลัวว่าถ้าชักช้าจะทำให้อดได้ข่าว สายลับคนหนึ่งเดินไม่ระวัง เลยสะดุดก้อนหินล้มคะมำลงไปในกระจาดขนมของป้าแจ่ม ทำให้ห่อขนมกล้วย ขนมตาล ขนมสอดไส้ ตกกระจายเกลื่อนกลาด ป้าแจ่มยังไม่ทันได้หายตกใจ สายลับกลุ่มมดดำยกมือไหว้อย่างรวดเร็ว แล้วพากันวิ่งหนีไป ป้าแจ่มอ้าปากค้าง ป้าแจ่มขา เดี๋ยวหนูช่วยเก็บนะคะ สายลับมดแดงสองคนเดินมาพอดี จึงเข้ามาช่วยเก็บขนมใส่กระจาดจนเรียบร้อย นี่แน่ หนูเอาขนมไปกิน ขอบใจนะจ๊ะที่มาช่วยป้า ป้าแจ่มหยิบขนมใส่ถุงให้พวกเด็กๆ ขอบพระคุณค่ะ หนูฝากไว้ก่อนนะคะ จะต้องรีบไปหาหมาจุดของเพื่อนหนูมันหายไปค่ะ หมาจุดที่ผูกโบสีชมพูหรือเปล่า ใช่ค่ะ โธ่เอ๊ย มันอยู่ที่บ้านป้า เมื่อวานนี้พวกหลานๆของป้าไปเจอมันตกอยู่ในถังขยะ ตัวสกปรกมอมแมม เลยจับมันอาบน้ำแล้วเลี้ยงไว้ก่อน นี่เขาก็กำลังออกตามหาเจ้าของอยู่นะ กลุ่มมดแดงทำงานสำเร็จได้ทั้งหมาจุดผูกโบสีชมพูไปคืนหนูติ๊ดตี่ และได้ขนมถุงโตแบ่งให้กลุ่มมดดำรับประทานร่วมกัน โดยไม่มีข้อเยาะเย้ยหรืออิจฉาซึ่งกันและกัน ทั้งนี้เพราะสายลับจิ๋วทุกคนปฏิบัติการกันอย่างเต็มที่ เพียงแต่วิธีการเท่านั้นที่ไม่เหมือนกัน ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วที่คุณครูได้ให้นักเรียนทบทวนกันในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หากนักเรียนตั้งใจฟังดีๆ หรือนักเรียนอ่านไปพร้อมกับคุณครูใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำในหนังสือทักษะภาษานะคะ หน้าที่ 1 และหน้าที่ 2 นะคะ ส่วนในหน้าที่ 2 นี้คุณครูก็ให้นักเรียนทำถึงข้อที่ 6 นะคะ ส่วนข้อที่ 7 นักเรียนยังไม่ต้องทำนะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยนะคะ นักเรียนสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม จากหนังสือภาษาพาทีเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะคะ สำหรับคุณครูนะคะ วันนี้ก็ฝากให้นักเรียนนะคะ ดูแลตัวเองด้วย แล้วเราค่อยมาเจอกันตอนเปิดภาคเรียนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ